เดี๋ยวลงไปงมมันก็ดู ว้า ที่กระปูเนี่ยไม่เห็นได้นี่มันมืด สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ฝนตกมาพี่น้องอ่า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 ลงเบิดแห้ง
ใส่เสื้องามแท้
เสือเก่า
มาหาเห็ดก็ได้ เอ้ย มาหานก
มาบักหอยพี่น้องเอาไปตำ
จะดีดใส่แท้
มาบักหอยนะครับพี่น้องฝนตกแห้งแห้งมาหัน ก็เลยออกมางมมันบักหอยบางอย่างพอดีกระปกกระปูไปไปถัดตำให้ลูกค้านะพี่น้องครับแล้วก็มาเก็บ ผักบุ้งพี่น้องครับพวกเราเก็บไปเป็นล่างดีๆเอาไปแก้มนะครับพี่น้องไปแก้มให้ ลูกค้ากินกับส้มตำนะครับเอา พี่น้องแม่งพี่เห็นฉันก็เนี่ยบ่เห็นตัวใดจักตัวด้วยนี่ ฉันบ่เห็นหู เอา ช่วยด้วย เอา บ่ได้จักหน่วย มันคุณพี่น้องมันฝนตกไหมเนาะมันตกเขาแต่เหลียตัวบักแห้งเลยมั้ง ตกแรงมากนะคะ ฝนตกกับบักฮานี่ คลิปเอาปุงลงปุงลงอยู่ นี่แม่ซื้อว่าเขาปลูก เมื่อเขามาหวานเขาว่ามันเป็นแห่งมันเป็นเดินฟังนี่ จะเอามาหวานวันสำหรับอัน ให้มันอันเขาไปไปทางเพื่อได้ดำเพื่อได้ลบพี่น้องครับฝนมันตกเลง ตกสองมือสามมือแล้วซ้อนกัน เอ๊ะ ก็เลยที่หลบ ผักบุ้งอีแม่เพิ่นไปเก็บอยู่ไสสัตว์อยู่นี่บอก เก็บหนาพี่น้อง เก็บปงลวงปงลวงแล้วนะเดี๋ยวก็เนี่ยบ่เห็นจักหน่วย ผักบุ้งแม่เก็บอยู่ไสเก็บอยู่นี่บ่ ผักบุ้ง
<laughs> ตายตาย
ไม่ใช่
หน้าเขาเด้เพิ่งบ่แม่นหน้าดินทรายเด้เพิ่ง
คือว่า
เออมันลมขนาดนี้แม่เอ้ย
มึงดำมึงก็ดำได้อันนี้เฮ็ดจังไดมันก็บ่ล่มวี่ไปซื่อๆมันก็อยู่
โอ้ย
มันบ่คืออัน อู้เขากูหอกจนว่าแล้วก็ งามเอา
แม่นี่ว่าแล้วบ่นี่
บ่บ่ได้ว่าอันดอกนี่ว่าไปน้ำกิน หาโลด
ขึ้นจะได้วะ ถ้าสิว่าปีนมึงให้นี่ดู
ฝนเริ่มปรอยละ
ฮะ
ฝนเริ่มปรอยๆ ฝนตกปรอยๆ
มันสิ สิลีกอหวดซะดิ ฝนตกแล้วป่ะนี่ บ่ได้มีแต่จะจ่าได้ใช่แต่บ่ได้บ่หอย จะเป็นยังมัน
ที่
แต่ก็ไปกลางพุ่นว่ายังไงพุ่นน่ะ
เฮ็ดแม่นี่กูสิว่านไปเป็น
เขาจะได้ปานนี้ก็บ่ได้รอด เดี๋ยวลงไปก็มันก็ดู ว้า หอยมันสิมักอยู่หม่องน้ำได้ไหลนี่
ตะกี้เขาเคยบอกว่าสมัยที่ว่าในคนพบว่าหอยเชอรี่มันมันกินได้อะที่ว่ามันมาแรกๆมันเป็นศัตรูพืชอะ คือน่ากลัวมากเลยนะคนกลัวมากเลยนะบัดเนียนเพราะหูวิธีการเอาพิษมันออกแล้วกินได้อะ
มันเริ่มสูญพันธุ์แล้ว
<laughs> หอยเชอรี่คือแบบตอนนี้ก็คือต้องเลี้ยงเลี้ยงขายแล้ว
เพราะว่าหอยเชอรี่ไม่พอขายนะจ๊ะในตลาดแพงมากคือคนจะบอกว่า หอยเชอรี่บางคนว่าถ้าไม่ตำได้น้อยหอยเชอรี่จะมาถุงละจักบาทถุงละร้อยด้วยค่ะ
หลังจากคนรู้ว่าหอยเชอรี่นะกินได้นะตำป่าก็เป็นศัตรูกับหอยเชอรี่แล้วตอนนี้
แล้วหายากบางหอยนะขึ้นในตลาดถ้าหาได้ก็ได้หาบางท่านก็บ่ได้ต่ำเขาจะบอกเลยเขาต้องตื่นแต่เช้าไปตะเวนหา ตื่นแต่เช้านะคะบักหอยเอ้ยยังอีกต่างๆนานาก็สิหาอาหารแบบปลาอาหารอีสานเสีย หาแบบว่าร้านอื่นเขาก็เหมาไปก่อนเฮา เขาต้องไปแต่เช้าเขาต้องแบบเตรียมการดีๆแล้วเขาจะบอกมือเขียวเลยอ่ะลมมัน เอาเธอมันมีหวกด้วยอ่ะ หวกความหวกกบได้หนึ่งใส่ใส่ ถ้าผักบุ้งมากเนี่ยกับเพราะอะไรมันไม่คือสิหมุนไปนอนน้ำหนามน้ำในเนาะ ที่ต้มก็คือสินานเลยอ่ะพี่น้องอันนี้เป็นสมัยเด็กน้อยได้เลยจะมาหาสิหัน สมัยน้อยๆเราไปไพ่ไปหน้าน้ำเม ยานะ ยา
มาสำเร็จต่อ
ได้อยู่ โอ้ย เป็นการหาหอยที่ทรมานมาก แล้วเจ้าจะไปเก็บผักบุ้งได้เธออันนั้นเด้อพี่น้องหาหอยกันเบิดหนึ่ง เอ๊ะโอ้ยจ้าโอ้ย โอ้ยโอ้ย
มึงเอ้ย
อุ๊ยเสียงมันเกาะ โอ้ย เก็บเบิร์ดน้ำตุนนั่นไง ก็จะหาหอยแค่ งม หอยไปตาม มันคือแพงแท้ เออ แต่พอมันแพงเนาะมันก็เมื่อยสิล่ะ จะเป็น จะเป็น ต้มแล้วมันแพง ต้องหา ไปต้มเอง
นี่ต้นเสือเด้
ไปหายาไปฟังคุณ
นี่ก็คือ สักบอล
อืมแม่มาเก็บหันมันน้ำบ่ได้หลายปานนี้เด้อค่ะ มันเราเก็บง่ายๆเรื่องกับพ่อบักเรื่อง
มาเอาเขาบ่นะกระได
โอ้ยนี่มันลอย
เก็บผักบุ้งกันต่อเลยทุกคน
จนบ่องจับพ่อมัน
พี่น้อง
แม่งโบไปตะไลอันนั้นอยู่นี่
ตะกี้บ่มีเด้ฝนตกใหม่ อันนี้มัน ถึงเลย อันนี้สงสัยเขาเจ้าสิบ่อันนี้ใหม่ สิได้
ย่านเด้
ลองเบิ่งมันแต่ยังหน่อยบ่ได้ว่ามันสิสู่ส้นปานนี้เด้อ
นี่นะดำยากดำ เด็กอันนี้
รถมันโดนได้แหละ มันจะแตะลงไปอยู่ลง
เป็นตานั้นเนาะ
อย่าง ลงอย่างลงเห็นกัน ทานไปลงก็ได้ มีรับจ้าว่า
รถอะรถไถอีพ่อมันดิบอยู่นี่บ่ได้เทื่อ
มันมวนได้ละนางอันดาอันนั้นไทยนั่นนั่นนั่น
ตะกี้มัน
โอ้เป็นผู้ต้องประกอบเขา
ผมเคยเลี้ยงงัวเนาะ สีต่ำมันเนี่ยอะไร ลบสิ
มันมีเส้นของมันอยู่งัวมันก็หลบ
ใจจะบอกลบน่ะ เอาลงเลย
มันมีการง่วงหลังแต่ว่าหูอยู่
อ๋อหู
เปียหน้าเปล่า
เอาจะขึ้นเขาเลยตอนนี้หน่อยนะเราจะเป็นบาวอยู่
เปียหน้านี่ เปียหน้าคืองัว
หนาวขึ้นงัวหอดแล้วพี่น้องคะ ล่างผักบุ้งหมดผักบุ้งนี่ไปให้ลูกค้ากินนะครับพี่น้องหย่อนงามๆสิ เขาต้องล้างจากหาหกน้ำนะครับพี่น้องครับ ล้างได้ล้างน้ำแช่น้ำไว้ล้างดีๆมันเป็นผักแบบฝนตกไหมพี่น้องคะมันกระจังบ่หยา ธรรมชาติได้บักหอยน้ำ หอยนี่กำลังดังไฟแล้วนะผมจะไปต้ม ต้มแล้วก็จะมาจิ้มพี่น้องคะจิ้มให้ลูกค้า คักๆเขาไปซื้อตลาดนะมันมันซุ่มใดซุ่มเสียซุ่มมีซุ่มบ่มี แต่ละหมื่นนะพี่น้องละหมื่นกับมีละหมื่นกับบ่มี นะฮะเขาก็ต้องซุ่มไป เพราะว่าร้านค้าร้านค้ามันกระไรเนาะหลายๆคนมาเขาก็อาจจะมาเหมาหั่นนี่ไป แต่เขากับประหยัดแน่พี่น้องคะประหยัดแล้วเราก็ประหยัดเนาะพี่น้องครับเพราะเขาให้
ให้งากีอะไร
ฮะ
หูเขาเนี่ย
หูประหยัดเนาะคูมันบังอยู่
ย้อนบังมิดบ่
ฮะ
ไปตัวน้อยๆเด้
เห็นปีฉันบอก หูไม่ได้นะคะ
นั่งพับเพียบเอา
ใช่
นั่งสะลอยเอา
ยุงกัดจิกัดพี่น้องค่ะยุงก็จะ กัดถ้าต้องล้างดีเดี๋ยวนี้โอ้ยอดยอดพระเกษตร เกษตรอันนั้น ล้างพักแท็กซี่หาน้ำล้างสะอาดสะอาดพี่น้อง พัดกระแสบได้พับบัวนี่ เก็บไว้ไม่ยากพี่น้องไปวานตั้งวานเขาวัน อันนั้นพร้อมนะฮะ เดี๋ยว เจ้าในสิล่างหอยล่างหยังก้อนพี่น้องคะนี่เดี๋ยวมันแซ่ไปก่อนให้มันค่ายโอ้โหมันได้กระคุหนึ่งพุ่นนะให้มันค่ายขี้ดินก่อน นะว่าสิไปหาเห็ดได้บังคับก่อนที่สิได้ไปอันนี้ฝนตกก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องคะกับว่าเป็นอย่างรอรอบหน้านะครับเราก็จะกลับมาหาเห็ดที่พี่น้องเห็ดเห็ดอันดินออกแล้วได้เห็ดไข่เพื่อมาปน มักนะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันละกันนะคะทุกคนค่ะนะเพิ่งเปิดร้านพรุ่งนี้นะคะเปิดร้านมื้ออื่นพี่น้องอย่าด่าหลายๆลูกค้าก็โทรมาดีดี ธรรมดามาบอกว่าด้วยเลยเนาะเรามาเปิดร้านบอกค่ะหาเห็ดครับเขาป้าเขาขนมที่พี่น้องค่ะมาก นะลาไปก่อนค่ะทุกคนค่ะฝากติดตามให้กำลังใจในเด้อ